เราน้องมาฟังได้ยุ้ยเราอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อเมื่อรู้จักพ่อพายเอกชัย
อ๋อ
ตอนนั้น
พอพอมาเห็นพ่อพายแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนใจอิ่มเอิบ
เหรอครับ
อืมแล้วก็ขนลุก อืม
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ ท่านท่านท่านหล่อเนาะ หล่อสง่างาม อืมนะคะ
ได้สัมผัส
ได้สัมผัสผิวไม่น่าเชื่อว่าเหมือนกำมะหยี่จริงๆ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่สัมผัสผิวช้าง
อืม เหรอครับ
ค่ะอืม นะคะ แล้วก็มีโอกาสก็
อืม
ก็จะมาอีกถ้ามีโอกาส
ถ้าว่างก็จะมานะคะ แต่ว่าในในความเชื่อของลักษณะของช้างแต่ละแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าอย่างพี่ยุ้ยเนี่ยพี่ยุ้ยเชื่อว่าอะไรนะ
คือเชื่อว่าเพราะว่ามือช้าง เราจึงมีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้ นะ
ใช่ครับ
งั้นพ่อพายเอกชัยก็เหมือนเป็นตัวแทนของช้างทุกๆเชือกนะคะที่เหมือนต่อสู้
ทายาทนะ
นะคะร่วมกับ พระมหากษัตริย์นะคะต่อสู้เพื่อให้เราเนี่ยมีผืนแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม
ในสิ่งที่มีความรู้สึกว่าเราเราเรา คือในเมื่อเราต้องกตัญญูต่อท่านน่ะตอบแทนน่ะ
ครับ
นะคะ
นี่นี่เอง
ความรู้สึกนะคะ
แล้วแล้วอ่าได้ไปสัมผัสแล้วได้ขอพรไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้นี้ป้า ป้าขอพรแต่ว่าการขอพรก็คือป้าบอกว่าให้ภารกิจของพ่อพายเอกชัย จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เอ่อแล้วก็ขอให้เป็นช้างคู่บารมี
สาธุครับ อ๋อ
นะคะของในหลวงแล้วก็คู่บารมีของแผ่นดินไทย
สาธุครับ
นะคะ
ค่ะ
อื
สิ่งที่ป้าขอ
ม แล้วแล้วคุณแม่มาจากที่ไหนครับ
กาญจนบุรีค่ะ
อ๋อจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะทั้งสองท่านเลย
ค่ะ ทั้งสองท่าน
ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
มามาหาพ่อพายโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้คืออันนี้ก็มาครั้งแรก
เอ่อป้ามาครั้งที่สอง
ป้า
แต่ว่าป้า
อ๋อ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
อันนี้คือเอ่อรู้จักพ่อพายเอกชัยได้ยังไงครับ
อ่ารู้จัก เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเพื่อนมาแล้วเพื่อนพบอะไรบ้างแล้วเพื่อนประทับใจสิ่งคุณลักษณะอัตลักษณ์ของพ่อพายอ่ะ
อืม
แล้วก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ
อืม
ทีนี้พี่เอกประวัติศาสตร์พี่ก็เคยรู้เรื่องในอดีตอยู่แล้วก็เลยมากัน
อืม
ก็เลยนัดกันว่าวันนี้ว่างก็เลยมา
อ๋อ
มาแล้วก็มาดูว่า แต่ถ้าถ้าเราอ่านเราเราต้องสายตาเนาะที่ว่ามันเป็นไปได้ เพราะว่าตามคุณลักษณะตามอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าพอมาเห็นแล้วก็เหมือนที่พี่ยุ้ยว่าหล่อ นะคะ แล้วก็
อืม
นะต้องต้องมาเห็นเองอะถ้าไม่มาเห็นเองเราดูจากสื่อบางทีเราก็ เออ อะไรเงี้ย แต่พอมาเห็นเองเราก็รู้ว่า โอ้ใช่เลยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เองอ่านี่สมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับแม่มาใจสวัสดีครับ
ค่ะ คนนี้เป็นคนแรกค่ะ ที่รู้
เป็น
อืม
เรื่องค่ะแล้วก็
เป็นผู้ที่ชักนำป้าทั้งสองเข้าสู่วงการ
เหรอครับ
เออ
อืมอ่ะมาแชร์
นี่เป็นเอฟ ซี เอฟ ซีของพ่อพาย
แชร์ความรู้สึกหน่อยครับเป็นยังไงบ้างเมื่อเห็นพ่อพายเอกชัยครับ
ว่า โอ้ยเอาวันไหนตั้งแต่วันแรกหรือวันนี้
ครับ ตั้งวันแรกจนถึงวันนี้
วันแรก
วันแรกก็แบบว่า
เลย
เหมือนว่าเราแบบอยากมา อยากมา มันพอมาเห็นเราก็แบบดีใจตอนนั้นน่ะ ดีใจ
ครับ
ยัง ยังไม่ได้อะไรมากมายหรอก ตอนนั้นก็คือดีใจได้เห็นท่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าวันนั้นก็ไม่ได้เข้าไปสัมผัสฝนตก แล้วก็ฝนตก
อืม
แล้วท่านก็ตกมัน
อ๋อตอนแรกตอนแรกที่มา
ใช่อืมมันก็เลยแบบเออแล้วท่านคณบดีก็ป่วย ก็เลยเหมือนไม่ได้อะไรมากมาย ก็มานั่ง นี่นั่งชมเฉยๆนี่
นั่งชมไม่เฉยเหรอ
เออนั่งชมอยู่
นั่งตากฝนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แต่มีแต่มีอะไรเนี่ยปลา
ล่มใช่ค่ะ
ใช่
อืม
แต่ว่าวันเนี้ยแบบ <laughs> ได้สัมผัสตัวท่านนะแบบโอ้มหัศจรรย์
ครับแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้ครับ
ปลื้ม
อืม
ปลื้มใจที่แบบ <laughs> พูดแล้วน้ำตาไหล
ครับพูดเลยครับพูดเลยครับพูดตามความ
จริงๆเนี่ยไม่อยากจะใช้คำว่าปลื้ม
บอก
รู้สึก
ต้องใช้คำว่า
มาลองบอกเลย
ปิติ
ปิติปลื้มปิติปลื้ม
อืม
ครับ
ปิติ
ปิตินี่ยิ่งกว่าปลื้มนะ
โอ้ใช่ก็นั่นแหละก็เรียกว่าปลื้มปิติ
อืม
ปลื้มปิติรวมกัน
ถึงกับ
เออเออ
แบบว่าเห็นเนื้อท่านนะแบบได้สัมผัสเนื้อท่านนะแบบนึกไม่ถึงว่าจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ครับ
ก็ตอนแรกก็